Con los terroristas.
พัดมา
ถุย
เฮ้ย สวัสดีครับ นี่
ทุย
อะไรแก
ถุย
เฮ้ย เอาดีๆ
ก็ดีๆละ
สวัสดีครับนี่
ทุยทุย
ก็ดี
คือเซิร์ฟ GMC Victory นะครับ เอ้ยอะไรวะ
ครับ แอดมินนะแอดมินซาโคครับซาโคคิง
มา อ๋อตาโคคิงผมดักวันนายครับ
ตามสบายครับ ผม ไม่พูดดีกว่า
อ๋อ
<laughs> ซัมรอนครับ
อ๋อ
นี่คือแฟน
เขาชื่อผมไม่เล็กนะครับ
ไม่
อ๋อ
เกี่ยว นี่คือแฟนเพจของผมนะครับ
ผมใหญ่อะครับ
<laughs>
นี่ GMC Victory นะครับ เดี๋ยวผม ตอนนี้ผมยังไม่นี่ครับ ผมยังไม่อัพ IP ครับแต่จะ
ไม่ต้องผมเยอะครับ ไปซื้อผมมากินครับ
ผมจะอัพ IP เดี๋ยวผมจะลงไว้ในนี้แหละ เดี๋ยวเผื่อใส่ไว้ในใต้คลิปนะ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ครับ มีหลายอย่างครับถ่าย
รอหลายอย่างก็ต้องมีหลายอย่าง
คลิป
ถ้าไม่มีหลายอย่างก็คงจะไม่เปิดเซิร์ฟอ่ะ
บางทีก็แจกของนะครับ มีโปรโมชั่น
อ๋อ ผมเห็นทุกทีไม่เคยจะแจกนะ
คุณจะอยู่เซิร์ฟนี้ไหมครับ
อยู่ครับ
ครับ ต่อไปครับนี่คือเว็บบอร์ดครับ
จะดีเหรอครับ เว็บอะไรครับ ผมไม่รู้จัก
เว็บ Victory Ch CC มีเพลงให้ฟังนะครับ ต่อไปปิดไปครับ
อ่า
ปิดเลยครับ
รำคาญครับ
อ่าอ่ามันอะ
มีหลายอย่างครับ
อย่ามัน
สามารถเติมได้ เติมซื้อของ
ไม่ต้อง ไม่แนะนำไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำครับ
นี่
เว็บไม่เกรียนนะครับ
อ๋อ ไม่เกียนเนี่ย
มีถ้ามีเกรียนก็มีเกรียนแต่คนที่อะไรวะ
ไม่ โอ้
ไอ้รูป
จะพูดทำไม
อะไรวะเนี่ย <laughs> ดูไม่ <laughs> อ่านไม่ออก
เดี๋ยว
รูปอะไรกัน จะเห็นว่า
นี่ครับ
creeper อยู่บน tower นะครับ
นี่คือเว็บเรานะครับ สมัครสมาชิกอะไรก็ได้ครับ
หรอใช่เว็บเหรอ
มีหลายอย่างครับ
มันต้องหลายอย่างสิ
แล้ว ขอเวลาสัก3
ไม่หลาย
นาทีเดี๋ยวเตะคนบางคนก่อน
เอ้ยใจเย็น
ออก เตะนะครับ
<laughs>
ครับยังมีหลายอย่างให้เผื่อผมแจกของอะไรพวกนี้ เดี๋ยวมันนี่มีก็มีแฟนเพจนะครับ เราเอาอะไรดีครับทำอะไรต่อ
เว็บเรามีเกรียนแน่นอนครับดูได้
ครับ พวกผมไม่ปีนหนีนะครับ แต่ถ้าเกรียนผมขอเตะครับ
เตะใครครับ
มี
เตะคุณคนแรกเลย
เตะคนพูดมาก
<laughs> คงไม่ใช่นะครับ